การที่เจ้ามรดก ได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์ให้ผู้ใด โดยอ้างว่าเป็นทรัพย์ของเจ้ามรดกนั้น มิใช่จะถือว่าทรัพย์ที่ระบุในพินัยกรรมเป็นของเจ้ามรดกเสมอไปไหม แต่ต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานต่างๆว่ายังเป็นทรัพย์ของเจ้ามรดกหรือไม่ เมื่อคดีฟังได้ว่าเจ้ามรดกได้ยกทรัพย์ดังกล่าวให้บุคคลอื่นไปบางส่วนก่อนเจ้ามรดกจะถึงแก่ความตายแล้ว ทรัพย์ส่วนที่ยกให้ย่อมไม่เป็นของเจ้ามรดก เจ้ามรดกจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินดังกล่าวให้บุคคลอื่นไปได้อีก เมื่อพินัยกรรมดังกล่าวปลัดอำเภอผู้ทำหน้าที่แทนนายอำเภอ เป็นผู้ทำพินัยกรรมรายนี้เบิกความว่า เจ้ามรดกขณะทำพินัยกรรมฝ่ายเมือง มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดีและพินัยกรรมทำถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมาย จึงเป็นพินัยกรรมที่ชอบด้วยกฎหมาย และนอกจากทรัพย์ที่มีการยกให้บุคคลอื่นไปแล้วข้างต้น ได้ระบุในพินัยกรรมแล้ว ก็ยังมีทรัพย์สินส่วนอื่นที่ไม่ได้มีการยกให้แก่บุคคลอื่นข้างต้นอีก เช่นที่ดินตามนส.3 ดังนั้นพินัยกรรมไม่มีผลเฉพาะแต่ทรัพย์พิพาทที่ได้ยกให้แก่บุคคลอื่นไปแล้วเท่านั้น จึงควรเพิกถอนพินัยกรรมบางส่วน เฉพาะทรัพย์ส่วนที่เกี่ยวกับที่เจ้ามรดกได้ยกให้แก่บุคคลอื่นไปแล้วเท่านั้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 583 ถึง 584/2535 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณครับ